อุ๊บอึบ ตัวใหญ่ นี่ หนูแม่อึบใหญ่คือกัน อึบ โอ้ตัวนี้สุดยอดคือกัน สวัสดีครับวังแคนมาสั้น วันนี้มาถึงแล้วปะนี่ มาแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย มาตกปลากดคือเกาเขาว่ามันกินว่าสั้น ประมาณ4 กิโล 5 กิโลจากบ้านมา เบ็ดกะคือเกาเบอร์11วันนี้มาแต่เช้ามานี่ จะลองแถวนี้ล่ะเป็นวังที่ลึกที่สุดในย่านนี้พี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นแก้ง ลองมึงนู้ เขานี่ล่ะ ไม่มีก็ไม่มี บ่มีกะย้าย เป็น เป็ดเท่ากับคือเก่าพี่น้องเบอร์11เหยื่อก็เป็นเหยื่อหมักคือเก่า เอา บ่ลึกปานใด เอาแม่เฮ้ยเต็มแรกบ่ใหญ่ บ่ใหญ่ เอาพี่น้องเต็มแรก ตอดตอด บดตีน้ำเลย นี่โอ้รุ่นนี้ เอา ตัวน้อย ตัวงามๆพี่น้อง ตัวงามๆสวยๆ โอเค รุ่นนี้ เอา กินยากว่ะ ปลาวันนี้กินยากพี่น้องเลย ตัวนี้พี่น้องเอ้ย เอาแม่ นักบุญต้น กดยวกกดยวก กดยวก ใหญ่อยู่ ตัวเล็กตัวเล็ก โอ้โหเล็ก พอบึงอยู่ เอา ไปเอาแม่เอาแม่ เอาแม่ แม่ ฮึบ กลืนก่อน ฮึบ จมมานี่เอาเลย ฮึบ ค่อยๆจมลง นั่น กลืนนี่เลย ให้กลืนให้น้อง นึกว่าใหญ่ โอ้ กลางๆ โอ้ โอ้ โอ้ปึ๊บ ตัวใหญ่ นี่ มาฝั่งนี้พี่น้อง ฝั่งพุ่นบ่อย ไม่กินเลย เอาแม่ ป่าเริ่มอึดแล้ว เริ่มกินยากแล้ว แม่อึบใหญ่คือกัน อึบ เสียเวลาอยู่ฝั่งนั้นตั้งว่าดุน โอเคพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอด หมูเก้า ต้องตีน้ำได้ ถ้าบุตีก็กินอยู่แต่โดน น้ำเรียกให้มันมาเอาแม่เอาแม่ ถูกบ่ทัน มามามา อาหารเยอะ โอ้ตัวนี้สุดยอดคือกัน ใหญ่อยู่ เอาอีก เอาอีก มารออยู่แล้ว เอาอีก บ่ใหญ่ปานใด เอาถึงกับน้อย โอ้ นั่น ดีขึ้นเว้ย โอเค นี่ พักผ่อน คือตอดสัน โอ้ ขยง กดปอง ไป เอา คือตอดสัน ฮึบ ฮึบ เอา สวย เอาไว้ก่อน ครับ ไป นี่ โอ้ยว่าแล้ว ตัวเล็กได้ตัวใหญ่หลุด เอาแม่ ไป โอ้ โห ได้ <laughs> หัวดิ อาหารชั้นยอดมาแล้วเหยื่อหมัก สั่งจากห้าง เอา มา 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 เอาแม่ โอ้ตัวน้อย โอ้ ฮึบ ลงเลย เหยื่อหมักสั่งจากห้างมา เอา ใส่ได้อีก ไปอีกแล้ว ฮึบ ฮึบบัวติดบาด ไปอีกแล้ว โอ้รู้สึกว่าสิตัวน้อยโอ้บ่น้อย สุดยอด โอ้ มีแต่ตัวสวยๆคือเก่าหลุดคือเก่า แต้มสวยๆ เอาแม่ ลมมาแล้ว ไป ไป สวยๆ เอาเหยื่อยุ่ยแล้วไป โอ้ หลุดลงเรือ ตอดตอดไปเอา เฮ้ย ผ่ามืออะไรพี่น้อง ผ่ามือเฮา กลับแล้ว เอา เบิ่งปลาเบิ่งปูเบิ่งปลา โอ้ ได้การอยู่ ปลาเฮาก็ประมาณจักโลนี่แหละ แล้วคลิปนี้ลุงเก่งก็จบคลิปพี่น้อง ไว้คลิปหน้า สวัสดีครับ